Hello everyone, welcome to KAEYAA สาวเหนือ Slow Life Channel. Today I will introduce how to speak, introduce yourself in English. And I hope you enjoy my clipvideo. So you can put subscribe my channel, please. Thank you. สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์นะคะ ค่ะ เมื่อต้นคลิปนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นเก๋ทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนฟังเก๋ออกไหมเอ่ยว่าเก๋พูดอะไรออกไปบ้าง วันนี้นะคะ เก๋จะมาแนะนำวิธีการแนะนำตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติแบบง่ายๆกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังจะลองพูดหรือแชทคุยเป็นภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนภาษาหรือว่าเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกับเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถนะคะนำวิธีที่เก๋กำลังจะแนะนำเนี่ยค่ะ ไปใช้ได้เลยค่ะ เก๋จะแนะนำนะคะ วิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อยู่สี่ประโยคง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเราชื่ออะไร มาจากไหน อายุเท่าไหร่ สถานะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองฟังกันดูได้เลยค่ะ Hi I am เก๋ I am from Lamphun Thailand. I am thirty-seven and I am single. เป็นไงบ้างล่ะคะทุกคนที่เก๋ได้พูดแนะนำตัวเองไปนะคะ สำเนียงเก๋อาจจะไม่เป๊ะนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะฟังกันเข้าใจอยู่นะคะสำหรับประโยคแรกนะคะ ที่พูดว่า hi hi ก็แปลว่าสวัสดี และคำต่อมาก็คือว่า I am เก๋ ฉันชื่อเก๋ ต่อมาก็คำว่า I am from Lamphun Thailand แปลว่าฉันมาจากลำพูนนะ ประเทศไทย แล้วก็อีกประโยคนึงที่พูดว่า I am thirty-seven หมายถึงว่าฉันอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ และก็คำสุดท้ายคือคำว่า and I am single แปลว่าฉันโสดค่ะ และเก๋นะคะ เก๋ได้ทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการถามตอบนะคะ ในการแนะนำตัวเองนะคะ อย่างที่เก๋ได้พูดออกไปว่าเราแนะนำตัวเองแบบนั้นออกไปแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเขาจะถามเราว่ายังไงนะ ดังนั้นนะคะ เก๋ก็เลยทำคลิปสั้นๆนี้ขึ้นมานะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลย What is your name? My name is เก๋ Where are you from? I am from Lamphun, Thailand. How old are you? I am thirty-seven years old. Are you married?
No, I'm not. I am single. เป็นไงกันบ้างล่ะคะทุกคนสำหรับ clipvideo นะคะ การแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่เก๋ได้นำเสนอไปนะคะค่ะ เเก๋ต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าเก๋ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเก๋นะคะ ในการอยากศึกษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะคะของโลกนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารมากที่สุดนะคะค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มี ครูอาจารย์นะคะ ผู้ที่สอนภาษาอังกฤษเนาะหรือผู้ที่มีความรู้ด้านภาษานะคะ เก๋อาจจะพูด ไม่ตรงหลักไวยากรณ์ หรือว่าสำเนียงอาจจะไม่ค่อยถูกต้อง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะ เก๋ก็แค่เพียง อยากจะมาแนะนำค่ะวิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้กับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะส่วนตัวเก๋เก๋ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ออกเวลาเราเจอชาวต่างชาติเนาะเราก็จะไม่ค่อย กล้าที่จะพูดกันสักเท่าไหร่นะคะค่ะ เก๋ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ต้องการสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะค่ะ เก๋ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เก๋ก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ เก๋จะมาพูดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษในเรื่องอะไรอีกนี้ มาติดตามดูกันต่อไปนะคะ ค่ะ หากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ของเก๋นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตามเก๋ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เก๋ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ